เฮ้ยเครียดโว้ยเครียดเฮ้ย เงินก็เหลืออยู่ก้อนสุดท้าย ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่ารถ ค่าเน็ตอีก แล้วก็ค่าข้าวอีก เฮ้ยจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ความผิดทั้งหมดเป็นเพราะไอ้ลูกสาวคนนั้นเลย แม่งมาระเบิดบ้านทิ้งแถมเงินทั้งหมดก็เอาไปสร้างบ้านใหม่เนี่ย จนเหลืออยู่ก้อนสุดท้าย เฮ้ยถึงบ่นไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกต้องออกไปหางานทำ แล้วแถวนี้มันมีงานให้ทำไหมเนี่ย งานอะไรก็ได้อะขอให้เงินดีอะแล้วก็ถูก กฎหมายด้วย เฮ้ยเดือนนี้ก็กินมาม่าไปสามเดือนแล้วเนี่ยแม่งโรคไตถามหาแล้วล่ะ เฮ้ย ของยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเลยช่างมาเถอะใครอยากได้ก็เอาไปเถอะ เฮ้ย ลองไปดูฝั่งนั้นหน่อยแล้วกันฝั่งนั้นมีเสียงอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ย ยังดีนะที่แถวบ้านมีสวนดอกไม้ให้ดูเล่นเนี่ย เฮ้ย เอ้ยชึบ อืม เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยอย่าบอกได้ตลาดอะ ทำไมอยู่มาตั้งนานเพิ่งเคยเห็นเนี่ยอย่าบอกนะเพิ่งมาสร้างใหม่เนี่ย โอ้โหต้องลงไปดูแล้วฮึบ อ้ออุ้ยอ่าเออโห คนโคตรเยอะเลย โอ้มีของขายเพียบอันนี้อะไรเนี่ย เสื้อผ้าเหรอแล้วเนี่ย ขายปลา โอ้โหแล้วเนี่ย ขายหน้ากากคอสเพย์โอ้โหมี creeper กับ skeleton ด้วย อันนี้ร้านอะไรเนี่ย ขายดอกไม้โอ้โห เฮ้ยมีน้ำพุด้วยสุดยอดขนาดออมไม้ต้องมายืนดูโอ้โห เอ้ยแล้วร้านนั้นมันขายอะไรวะน่ะฮึบเห็นมีคนยืนดูอยู่โอ้โหขายมีด มีทั้งอันเล็กและอันใหญ่โอ้โห แล้วร้านนั้นขายอะไรวะเนี่ย กลิ่นหอมเชียว โอ้โหขายขนม มีขนมปังพายคุกกี้แล้วก็เค้กโหอยากกินเหมือนกันแฮะน้ำลายไหลเลยแล้วร้านนี้ขายอะไรเนี่ย ขายโทรศัพท์โอ้โห เฮ้ยแล้วร้านนั้นร้านอะไรวะที่เป็นไม้น่ะ แถมมีป้ายติดด้วยป้ายอะไรวะขออ่านหน่อยแล้วกัน ฮึบ ว่างให้เช่าโหสวยเลยกำลังหางานทำอยู่พอดีแล้วใครเป็นเจ้าของตลาดอะเนี่ย เอ่อต้องไปถามคนแถวนี้แล้วกันเอ่อถามเจ้าของร้านดอกไม้ก็ได้ เอ่อ พี่สาวพี่สาวฮะว่าไงคะเอ่อผมอยากจะเช่าร้านนั้นอะแล้วใครเป็นเจ้าของตลาดเหรอครับ เอ่ออยากจะเช่าเหรอคะใช่ครับเอ่อเจ้าของร้านไก่ทอดตรงนั้นเลยค่ะด้านหลังน่ะร้านใหญ่ๆน่ะร้านนี้เหรอครับใช่ค่ะเอ่อขอบคุณมากครับพี่สาวค่ะ โอ้โห ร้านโคตรใหญ่ก็ว่าอยู่ทำไมมีตังค์เนี่ยเอาวะโอ้คนโคตรเยอะเลย โอ้โห ไหนลองเข้าไปดูดิ ฮือเฮ้ยลงมา ฉันบอกให้แกลงมาไงเฮ้ยฉันจ้างแกมาทำงานนะเฮ้ยไม่ได้จ้างมายืนบนโต๊ะลูกค้าโอ้โหร้านนี้โคตรอินดี้จัดแม่งยืนบนโต๊ะลูกค้าแบบไม่เกรงใจใครจริงๆ เอ่อต้องเคาะกระดิ่งเรียกใช่ไหม เอ่อ เจ๊เจ๊เจ๊ ฮะอะไร อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้าจะมาสั่งไก่ใช่ไหมคะเออเปล่าครับอ้าวแล้วมาทำไมเนี่ย คือผมอยากจะเช่าร้านนั้นนะครับร้านสีน้ำตาลตรงนั้นอ่ะอยากจะเช่าเหรอ ใช่ครับมันแพงมากเลยนะ เออ ครับผมไม่มีงานทำแล้ว โอเคมีตังค์เท่าไหร่ เอ่อมีเพชรอยู่หนึ่งกองครับหนึ่งกองเองเหรอ ปกติมันต้องให้ประมาณสามกองนะสามกองเลยเหรอครับใช่ครับ โอ้โหเอาไงดีวะแม่งเงินก็มีเอ่อผ่อนได้ไหมครับผ่อนผ่อน จะผ่อนเหรอใช่ครับอืม ก็ได้นะฉันจะให้ผ่อนแต่มีข้อแม้ว่า ห้ามบิดห้ามหนี ต้องจ่ายเท่านั้น แล้วก็ห้ามเลื่อนด้วยโอ้โห เออเดือนละเท่าไหร่เหรอครับ อ๋อถูกถูกเองสามล้านฮะสามล้านใช่ ที่นี่คือตลาดฉันฉันจะทำอะไรก็ได้เพราะว่า ฉันเป็นคนสร้างตลาดนี้ขึ้นมาเองโอ้โหสามล้าน กูเอาไป ซื้อบ้านได้หลายหลังเลยนะน่ะ เอ่อ เช่าร้านไหนนะพาไปดูหน่อยเออได้ครับเออตามผมมาเลย สามล้านเย็ดแม่เป็นล้านเลยเหรอพี่ เฮ้ย เออร้านเนี่ยครับ ร้านนี้เหรอ อ่ะ สี่ล้านแล้วกันสี่ล้านทำไมเหรอครับเพราะว่ามันมีหลังคา ฮะแค่มีหลังคาเนี่ยนะครับร้านอื่นสิไม่มีหลังคา เอ่อลดให้ผมได้ไหมครับอ่ะหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเลยเหรอครับ โอเคขอบคุณมากครับเห็นว่านายหน้าตาดีโอเคครับโหโชคดีนะที่กูเกิดมาหน้าตาดีเนี่ย อ่ะจ่ายมา เอ่ออันนี้ครับ อืม เอ่ออันนี้กี่เดือนแล้วครับเดือนหนึ่งเดือนนี้เหรอครับโอ้ผมหาตังค์ไม่ทันพอดี เอ่อนั้นมัดจำโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับโทรศัพท์รุ่นอะไร iPhone ห้าสิบราคาหลักล้าน มีด้วยเหรอวะห้าห้าสิบเนี่ย iPhone เนี่ย ก็ก็มีครับ อืม เพิ่มไปสองเดือนโอเคเดี๋ยวเอามาดูก่อนว่าใช่ iPhone ห้าสิบจริงหรือเปล่า นี่มัน iPhone สิบนี่แกจะหลอกฉันเหรอเออเปล่าครับผมรู้รุ่นผิด เฮ้ยโอเคหนึ่งเดือนครึ่ง เออโอเคก็ได้เออหนึ่งเดือนครึ่งน่าจะมีตังค์อยู่เออโอเคครับสรุปให้ผมเช่าได้ใช่ไหมครับได้ แล้วไม่มีพวกเอกสารให้เซ็นหรอครับไม่มีอ่ะฉันไม่อยากให้แกเซ็นเดี๋ยวยุ่งยากอีกเออครับ เฮ้ย โอเคทุบป้ายทิ้งก่อนมีเจ้าของแล้ว เฮ้ยเออแล้วแกจะขายอะไรเนี่ย เออขายเนื้อครับขายเนื้อเหรอใช่ครับพวกเนื้อวัวเนื้อเป็ดเนื้อไก่ นี่แหละครับ โอเคเฮ้ยโยนทิ้งก่อนแล้วกัน ชึบ แล้วตรงนั้นมีอะไรเหรอครับอ๋อเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งอ่ะอ๋อครับ เฮ้ย เอาล่ะ มีอะไรก็ติดต่อมาแล้วกัน ฉันจะไปทำงานแล้ว ครับ เฮ้ยเจ้าของร้านดาบอะเมื่อไหร่จะจ่ายค่า เช่าเนี่ยเออพรุ่งนี้ได้ไหมครับไม่ได้ต้องจ่ายวันนี้โอเคโอ้โหมีเตาแก๊สเตาแก๊สย่ะอ๋ออ๋อครับ โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมมันแพงไม่มีใครปิดไฟนี่เอง เฮ้ยในกล่องมีอะไรเนี่ยอันนี้กล่องแช่เย็นเฮ้ยมีมีดด้วย เออ โอเคไหนๆก็มาไหนๆก็เช่าได้แล้วออกไปหาเนื้อวัวมาตุนแล้วมาย่างขายก่อนดีกว่าโอเคเพราะค่าเช่ามันรันแล้วอืม เฮ้ยแล้วเอาเนื้ออะไรดีวะแถวนี้มีตัวอะไรฆ่ามั่งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเจอวัวสักทีขอโทษนะเจ้าวัวฮึบเออเอ้ย ชึบอ่ะเอาสักสามตัวก็พอฮึบโอเค ชึบ ชึบโอเคแค่นี้ก็พอแล้วโคตรอำมหิตเลยอำมหิตเลยเจ๊ ฆ่าวัวเนี่ยแล้วเจ๊กินไหมล่ะเนื้อกินเออ เฮ้ยแม่งมาว่ากูอำมหิตเฉย เฮ้ย เอาล่ะ ชึบชึบโอเคย่างเนื้อก่อนแล้วกันชึบ โอเค แล้วเจ๊ไม่ไปทำงานเหรอไม่ไปอ่ะฉันจะคุยกับลูกจ้างอ๋อครับ เฮ้ยอืม อืมกลิ่นหอมใช้ได้นะเนี่ย เอออืมหนังวัวไปทำอะไรดีนะเออช่างแม่งเหอะอืมสุกยังเนี่ยอ๋อฉันขอซื้อแล้วกันนะเออซื้อกี่ชิ้นครับเจ๊ สองอันเท่าไหร่ อ๋อสองล้านครับอะไรนะเนื้อวัวแค่นี้นะสองล้านเนื้อวัวตัวนี้มันหายากนะครับกว่าผมจะหามาได้ฉันเห็นแกฆ่าอยู่เมื่อกี้อ่ะ เออว่ะเออช่างแม่งของชิ้นใช่ไหมครับเจ๊รอแป๊บ เอานี่ครับ เดี๋ยวเจ๊ขายไก่ไม่ใช่เหรอฉันจะซื้อไปกินเองอ๋อ เออนี่ครับเจ๊ อ่ะ ทำไมมาดูไม่ไหม้ก็ ไฟมันแรงอ่ะผมลืมรถเฮ้ยฉันจะเป็นมะเร็งไหมเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเจ๊เป็นอยู่แล้วเฮ้ย เท่าไหร่เนี่ยห้าทองโอเคห้าทอง แป๊บหนึ่งนะขอหยิบตังค์แป๊บ ครับเจ๊เอานี่ขอบคุณมากครับเจ๊เอ้ยได้เงินแล้วเว้ย อ๋อแล้วเจ๊ชื่ออะไรเหรอครับผมลืมถามอ๋อชื่อเกตโอ้โหชื่อแม่งไม่เหมาะกับหน้าตาเลยครับเจ๊อ้าวเฮ้ยแกจะเอาปะล่ะเออเปล่าครับเจ๊ เฮ้ย เออจะมืดแล้วแล้วแกชื่ออะไรเนี่ยชื่อเอิร์ธครับชื่อเอิร์ธเหรอชื่อเอิร์ธครับเอิร์ธไม่ใช่เออครับอ๋อโอเค